สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มื้อหยุด บ่ได้ไปทางใด ย่างมาหาเลาะเบิ่งฮีอีกะปูซะว่าสิมีบ่น้อเนาะ เฟืองคือหลายแท้บุมื้อนี้ โอ้ อิหยังนี่ ปูก่อน บ่อยู่แล้ว โอ้ย อากาศก็ดีดีเด้ ต้นผักขี้เหล็กตัวนี้ พอได้ตำตอนแลงอยู่นะ อีปูนี่มีบ่น้อ บ่น้อ ผู้ใดก็คือว่างเปล่าหมดแล้ว อากาศก็ดีดี ข้าวก็เกี่ยวแล้วหมดแล้วทางนี้ สิพอได้ตำได้ป่นบ่ล่ะ อีปูนี่ก็ได้ ลองย่างหาเบิ่งดู รอบนั้นก็หามารอบหนึ่งล่ะ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งนำ ทางนี้ก็ฮ่มดีเด้อล่ะ คนก็ขุดหลายหลาย กำลังว่าสิมีอีกบ่ ก็เลยลองย่างมาเบิ่ง โอ้ย สิได้ขุดบ่น้ออีปูนี่เนาะ คืออยากเอาะอีปูซั่นเด้ เอาะปู เอาปูมาเอาะแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวใหม่บัดนี้ โอ้ย จะแม่นเข้ากันปานหยังล่ะ มีแต่ฮูเก่า ฮูใหม่คือบ่มี มันขุดหมดแล้วบังนี่เหรอ โอ้ย ขุดก็คือบ่มีปานใด แดดก็บ่ฮ้อนปานใด ขอย่างเลาะจักหน่อยก่อน สิได้ขุดบ่น้อปูมื้อนี้ คือบ่มีฮู ฮูก็มีแต่ฮูเก่าๆ ฮูใหม่ก็คือบ่มี โอ้ย แซ่บ เว้าเรื่องอีปูคนก็กินดีดี มันบ่ไกลจากเฮือนซั้นเด้ บ้านก็อยู่ใกล้ๆ นี่ ก็เลยอยู่ติดท่งนาซั้นเด้ ข้ามมาเบิ่งฝั่งนี้เด้อ เป็นฮูเก่านี่ อันนี้ก็เก่าแล้วนี่ เก่าเหมือนกัน โอ้ย ฝั่งนี้ ป๊าด ฮอยงัวฮอยควาย สิมีบ่ มีแต่ฮอยเก่าๆ เก่าหมดแล้วล่ะ บ่มีฮูใหม่เลย ฮอยคนขุดนำแน่ก็มี ว่าสิเปาะอีปูให้คนเฒ่ากินซั้นเด้ คือจะแซ่บซั้นเด้ ข้าวใหม่ ฮูหยัง บ่แม่นอีปูดอกอันนี้ มันสิเป็นนั่นจิ้งหรีด โอ้ เสียมกระโดด ฮูหยัง ตัวแรกนี่ ฮูจิ้งหรีด ฮูขี้โปม มันบ่อยู่ขี้โปมก็ได้ จิ้งหรีด เก่า เป็นขุยเก่าๆ สิ มันอยู่แล้วมันก็ไปเนี่ย สิบ่มีแล้วล่ะอีปู มันเบิดหน้ามันแล้วล่ะ เป็นแต่ฮูเก่าๆ ฮูใหม่มันบ่มี โอ้ย ลมดีเนาะ มันเป็นฮูเก่าเลย หลายตัวฮู เป็นท่อน้ำ แต่ฮูเก่าๆ กู้ปีก็มาขุดอยู่เด้ ก็ได้อยู่ ก็พอได้ตำ 10-20 โตอยู่ ตามสิกิน อันนี้มันเป็นฮูอิหยัง เบิ่งเนาะ ปูบ่ ฮูปู ตรงนี้ บ่ค่อยอยู่แล้ว มันเก่าแล้ว ตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ตัว